เอาละผมเรามาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่าบน vivo y20 รุ่นนี้นะครับ smartphone ในตระกูล Y Series รุ่นใหม่ล่าสุด vivo นะครับกับ PUBG Mobile นั่นเองนะครับในส่วนของเกม PUBG Mobile นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถเปิดกราฟิกได้สูงสุดคือสมดุลแล้วก็สามารถเปิด frame rate ได้ระดับกลางนะครับหรือว่า 20 frame rate แล้วก็ใครที่เล่นดีเปิดได้ระดับสูงเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดเป็นสมดุล frame rate กลางก่อนก็แล้วกันแล้วก็ในส่วนของการเปิด gyro เดี๋ยวผมจะเปิด gyro ให้ทุกคนได้ดูแล้วเรามาลอง gyro กันว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับลุยกันเลยดีกว่าในส่วนของแบตเตอรี่นะครับเราเริ่มทดสอบก็ 41% นะครับแล้วก็อุณหภูมิตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 30 องศากับการเริ่มทดสอบแล้วก็เราทดสอบตอน 2:36 น.นะครับผมอัดวันเดียวกันกับตัว Redmi เลยนะทุกคนมา เรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับว่า vivo y20 รุ่นนี้เนี่ยเล่นเกม PUBG จะเป็นยังไงบ้างนะครับมือถือราคา 5,299 บาทนะสเปคนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าสเปคก็จัดหนักจัดเต็มนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูแกะกล่อง unbox ใครที่ยังไม่ได้ดูแกะกล่อง unbox ก็อย่าลืมไปเปิดดูแกะกล่อง unbox นะครับ ปิดเสียงกันปิดเสียงกัน ไม่ได้อยากจะฟังเสียงเธอเลยโอเคโอ้โห gyro smooth นะ gyro เอาเรื่องอยู่ทุกคน gyro เอาเรื่องอยู่ gyro เอาเรื่องอยู่นะครับ โอเคนะครับ เฮ้ยปั๊บปั๊บโอ้แต่ว่ามันจะไวไปหรือเปล่านะ gyro ไวไปป่ะเรารออีก20วินะครับ นี่ก็15วิ เฮ้ยแต่ลื่นอยู่นะ ลื่นอยู่นะทุกคนเฮ้ยลื่นเลยแหละ ปัดแล้วรู้สึกไม่หนืดมือนะ ลื่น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  โอเค มาเรามาเลยกันเลยดีกว่านะครับ feeling การ touch โอเคเลยนะครับ touch ได้แบบติดมือแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบสนองดีนะ touch ดีเลยแหละทุกคน touch ผมชอบนะ touch ไวมากแล้วก็ผมตอนนี้ผมติดตามเพื่อนนะครับหน้าจอประมาณนี้นะครับหน้าจอเป็น HD แล้วก็ panel เป็น IPS นะครับ หน้าจอ 6.51 นิ้วนะ ตัวนี้ โอเค เพื่อนโดดแล้วว่ะเอาตรงนี้อ่ะเพื่อน ลำโพงนะครับตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเล่นเกมก็ไม่บังนะครับถือว่าออกแบบมาโอเคนะเพราะว่าบางรุ่นก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยมันมีรูหูฟัง3.5อยู่ตรงนี้ใครที่เล่นเกมแล้วก็ใส่หูฟังไปด้วยเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามันขัดนิดนึงนะครับ มันก็จะยื่นมาแต่ว่าช่วงนี้ผมว่าไม่ค่อยมีใครใช้หูฟังที่เป็นหูฟังแบบสายแล้วอะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบหูฟังแบบบลูทูธกันหมดแล้วแหละนะครับสมัยนี้เนาะในช่วงนี้นะฮะ โอเค ลุยลุยลุยให้เพื่อนลงเป็นมะเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ยเพื่อน เพื่อนอยู่ปะเนี่ย พาไปไหนวะ เอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยเปิดไม่ด่าได้ปะเนี่ย อ๋อเขาจะพามาหมู่บ้านใหญ่หรือเปล่าผมก็ ใจโลประมาณนี้นะครับใจโลถือว่าโอเคนะ ผมไม่รู้ว่ามันไวหรือเปล่านะเท่าที่ผมดูมันก็โอเคนะ ฮะมันก็ตามมืออยู่นะทุกคน โดดก่อน โดดก่อน โดดก่อนโอเคใช้ได้ใช้ได้ work work จัดจัดโอเคครับก็ เข้าบ้านมาละโอ้ยลื่นอะ ลื่นเลยทุกคน ลื่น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 นะครับ คือลงตัวหมดอะแต่ว่าลำโพงเกมนี้เสียงเบานะ ลำโพงไม่ค่อยได้ยินนี่ผมเปิดสุดแล้วนะเนี่ย เห็นปะลำโพงเสียงค่อนข้างเบานะเกมนี้ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยอะ เสียงเท้าเนี่ยเราไม่ได้ยินเลยอะพอแบบเปิดลำโพงนะ แต่ว่าลื่นนะเราลองปรับเป็นมุมมองคนที่หนึ่งซิ ลื่นนะทุกคนใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่20 เฟรมนะครับ ยิงผมมาละ มีเสียงคนปะอ๋อเพื่อนเรา จำเพื่อนจำอยู่ เราลองใจโลนะโหใจโลประมาณนี้นะครับ นี่นะใจโลนะแต่ว่าความลื่นไหลเนี่ย10 เต็ม 10ป่ะผมให้เนี่ยนะครับ คือลื่นนะเนี่ยถึงจะ20 เฟรมแต่ก็โอเคนะครับเพราะว่าเวลาปัดถ้ารู้สึกว่ามันไม่หนืดมือเนี่ยผมว่ามันลื่นนะส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกว่ามันไม่หนืดมือแล้วก็อาการแบบ คึบๆหรือว่าภาพขาดเนี่ยไม่เจอเลยนะฮะทุกคน ไม่เจอเลยนะครับยังไงนะผมใครที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเนาะ จะได้มาพบกันบ่อยๆนะครับเวลาที่ผมมี smartphone รุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกการติดตามทุกการกดไลค์ผมเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เวลาผมนั่งตัดคลิปหรือว่าผมทำคลิปเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปให้เพื่อนชมบ่อยๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ YouTube ไม่ค่อยแบบแจ้งเตือนคนด้วยไงก็ฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับใครที่แชร์ขอให้เจริญเจริญนะครับมีแฟนสวยๆหล่อๆนะฮะ ถูกรางวัลที่1นะครับ <laughs> ผมอยากแสนซับเหมือนเพื่อนแล้วเพื่อนผมแสนซับกันหมดแล้วผมยังอยู่ 70,000 อยู่เลย อารมณ์เสียยังไงฝากด้วยละกันนะครับผมมา ลื่นนะ ลื่นๆทุกคนผมไม่ผ่านเลยรุ่นนี้ feeling การ touch ดีเลยอ่ะคือแบบ touch ดีอ่ะไม่รู้จะพูดไงคือ touch ดีนะครับ touch เห็นไหมเห็นไหมตอบสนองแบบ touch ดีนะครับ หมวก3มาหลายๆใบนะครับแล้วเราลองมาปรับเป็นระดับ ต่ำสุดดูสิเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เปิดเป็น frame rate สูงนะครับ frame rate สูงจะเป็น30เฟรมนะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอเค ก็ภาพจะประมาณนี้นะครับทุกคน ลื่นนะ ผมว่ายังไง Snap ก็คือ Snap อะนะครับ เทียบกับ MediaTek ตัว G85 เอ้ยไม่ใช่ G85 สิต้อง G35 G30 เนี่ยผมว่า กินขาดเลยอะเรื่องการเล่นเกมแล้วก็ vivo เรื่องการทัชสกรีนเนี่ยเรายังคงไว้ใจได้ เสมอเลยนะครับเป็นแบรนด์มือถือแบรนด์จีนที่ ทัชสกรีนดีมาแบบเกือบทุกรุ่นเลยต่อให้ range ราคา 3-4 พันเนี่ยนะครับผมว่า touch ดีมากนะครับ feeling การ touch ดีมาก คือต้องชมเลยนะครับคือ vivo เนี่ยเรื่องการ touch เล่นเกมเนี่ย ไว้ใจได้ทุกรุ่นเลยนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมกับ PUBG นะฮะก็โดยรวมถือว่าลื่นมากแล้วก็ตอนนี้เราทดสอบมา7นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาลองวัดอุณหภูมิกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเป็นเกมถัดไปนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่32 34 องศานะครับก็ขึ้นมาประมาณ4องศาแล้วกับการเล่นเกมประมาณ7นาทีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับก็ลดลงมาแล้ว 1% นะครับเล่นเกม7นาทีนะครับโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับ PUBG Mobile โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมให้ผ่านเลยใครที่เล่น PUBG แล้วก็ดูรุ่นนี้ไว้ผมว่าต้องชอบแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องการ touch เนี่ย feeling การ touch ดีมากแล้วก็ภาพค่อนข้างไวแล้วก็ ลื่นไหลมากนะครับผมให้ผ่านเลยผมให้10เต็ม10เลยรุ่นนี้กับการเล่นเกมนะครับปะเดี๋ยวเราไปต่อเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ เรามาบุกกันกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับกับ Garena Free Fire แล้วก็รุ่นนี้นะครับเปิดภาพกราฟิกได้ขั้นสูงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดทุกอย่างสูงสุดกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับ vivo y20 รุ่นนี้นะครับผมมา ลุยกันเลยดีกว่าพร้อมจะลุยมานานแล้วหายโย โอเคครับผมรู้แล้ว ว่า เราจะต้องเดินไปไหน นี่นะผมลองเดินไปที่มันมี พวกเสื้อแดงยืนอยู่นะครับ เฮ้ยไม่แหลกกว่า <laughs> ไม่แหลกไม่แหลกทุกคนไม่แหลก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  ผม test ตัว Helio G35 เนี่ยแหลกจัดๆเลยแต่ว่า รุ่นนี้ไม่แหลกนะครับแล้วก็ลื่นนะลื่นมาลุยกันอีก11วินะครับ อีก10วิ 2 1 let's go โอเคโอเค เริ่มกันเลยครับผมมาแล้วผมเกาะสวัสดิ์หาสวรรค์กับเครื่องบินสีแดงตัดดำเหมือนเดิมเหมือนกับทุกคลิปที่เคยทดสอบเกม <laughs> ไปลุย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  ภาพนะครับผมเห็นไหมทุกคน ลื่นไหลมากๆนะครับ frame rate ดีมากโดดเลยครับผมไม่ค่อย รอสักเท่าไหร่ไม่ค่อยพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ คือ อยากลงไปให้ทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ โอเคหมู่บ้านตรงนี้แล้วกัน โอเคครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมนิดนึงนะฝากกดติดตามให้ผมนิดนึงผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับโอเคครับผมโดดลงมาแล้วโหลื่นจัด ลื่นจัดประหลัดบอกว่ะ ทุกคนดู ไป ครบมือแล้วว่ะเหลือหมวกขอหมวกสักใบ ใครก็ได้ว่ะตรงเนี้ยบอกเลย จะเอาจะจบจะเจ้านะครับรุ่นนี้หรือว่าเขามีตัว multi turbo หรือเปล่าทุกคนคือแบบมันมีตัวที่มาเร่งในส่วนของการเล่นเกมนะครับแล้วก็ใครที่เล่นเกมก็สามารถเปิดโหมดเกมได้นะครับซึ่งโหมดเกมเขาเยอะมากนะปิดการแจ้งเตือนต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับปัดมาทางด้านซ้ายได้เลยนะครับ ผมลืมบอกไปหรือว่าใครจะบันทึกหน้าจอนะครับใครที่ cast เกมก็สามารถเปิดตัว multi turbo ได้นะครับหรือว่าโหมดเกมมันแหละถ้าแบบเอาเข้าใจแบบง่ายๆนะครับโอเคลื่นมากทุกคน ลองสับ scope ดูนะฮะ เห็นไหม ลื่นจัดๆ feeling การ touch ดีมากบอกเลยว่าดีมาก คือคุณซื้อไปแล้วคุณ ชอบ touch ลื่นๆติดนิ้วเนี่ยรุ่นนี้บอกเลยว่า ไม่ทำให้คุณผิดหวังอะเอาง่ายๆเลยนะครับ คือ touch ดีมากนะครับ โอเคแล้วผม จัดการในตัวที่ยิงผมมาข้างหลังก่อนนะ มันอยู่ข้างหลังเดี๋ยวนะทุกคน ไปไหนละ ยิงเรียก ยิงเรียกยิงเรียกยิงเรียก เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนยิงผมนะ ไม่แน่ใจว่าคนหรือบอทนะครับแต่รอให้มันยิงผมอีกรอบนึง น่าจะอยู่แถวๆนั้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนหรือบอทนะ แต่ว่าได้ยินเสียงคนยิง ชัดเจนนะครับไม่เป็นไรเราเก็บของไปก่อน เราก็เดินเก็บของไปก่อน ยิงมาจากไหนวะผมยิงเรียกกันแล้วกัน ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี โอเค เฮ้ยนี่ไง แตกว่ะแตกว่ะแตกว่ะ ก็มาสิครับก็มาสิครับแต่ปืนนี้ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะเล่นสกาดีกว่าทุกคน โอเค เล่นสกาดีกว่า ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ โอเคครับ ลื่นนะทุกคนลื่นมาก เฮ้ยนี่เจอคนยิงผมละ มาดิมาดิมาดิ ไปไหนแล้ววะ เจอแล้วทุกคนแน่นอนเลยวะสเต็ปเนี้ย คนแน่นอนเลยวะทุกคนผมว่า เจอละ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหนิดเดียวว่ะ ไม่สู้เลยว่ะ ออกมาแล้ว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  ไม่สู้เลยว่ะ ไม่สู้จะชนะได้ไงล่ะเพื่อน แล้วเมื่อไหร่มันจะตายทุกที เก็บเห็ดกัน จะออกมาเปล่า ซ้ายก็มีว่ะทุกคน ข้างหลังก็มีว่ะ หลังนี้น่าจะอยู่บนเขาน่าจะเป็นตัวที่ยิงผมแน่เลย เนี่ยเจอแล้วข้างบน ขึ้นดีปะ ขึ้นดีไหมทุกคน เฮ้ยโดนแล้วว่ะ คนว่าวะยิงแบบนี้ เนี่ยเจอละ วิ่งตามเลยคนจริงอ่ะ <laughs> จะเห็นผมวิ่งตามมันปะ โอ้ยิงไม่โดนว่ะปืนนี้ แตกว่ะทุกคน ลูกซองต้องยิงใกล้ๆจริงๆนะฮะ มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม มีใครอีกไหมจ๊ะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ เฮ้ยเจอแล้วข้างหน้าครับ แตกว่ะทุกคนแตกว่ะทุกคน นี่นะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพอหอมปากหอมคอกับ Free Fire นะครับบน vivo Y20 รุ่นนี้นะครับโดยรวมก็โอเคนะเล่นได้ลื่นไหลอยู่นะครับแล้วก็เท่าที่ผมลองเล่นก็รู้สึกว่ามันไม่มีอาการกระตุกเลยแล้วก็ feeling การ touch ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ touch ติดมือพอสมควรนะครับลื่นมากเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอุณหภูมิกันอีกนิดนึงก่อนที่เราจะเปลี่ยนเกมนะครับอุณหภูมิสูงสุดตอนนี้36องศาแล้วก็แบตนะครับตอนนี้เราทดสอบมาประมาณ20นาทีนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ 3% นะครับกับการเล่นเกม 4% นะครับเล่นเกม20นาทีลดไปแล้วนะครับไปเราไปทดสอบเกมถัดไปเลยดีกว่านะครับโอเคผมเรามาทดสอบกันกับเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับแน่นอนว่าเป็นเกมที่แมสอีกหนึ่งเกมนะครับกับ ROV นั่นเองแล้วก็เราจะมาทดสอบเกมกันนะครับผมเปิดภาพระดับนี้แล้วแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนะครับผมไม่สามารถที่จะเปิด frame rate สูงรุ่นนี้สามารถเปิด frame rate สูงได้นะครับมาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ จะเล่นได้ดีขนาดไหนสำหรับ ROV นะครับบนมือถือ รุ่นนี้จาก vivo นะครับผม จะมีคนเล่นกับผมไหมเนี่ยตี 3เนี่ย <laughs> Register เริ่ม กดเพื่อนกดอย่าเพิ่งง่วงนอนโอเคเหมือนเดิม แวนเฮลซิงเหมือนเดิมครับผมเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวนี่แหละโอเคเดี๋ยวรอกันก่อนนะอีก1นาทีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ความไวของการเข้าเกมนะครับของรุ่นนี้กัน โอเคตอนนี้เราโหลดเป็นอันดับสุดท้าย <laughs> นี่นะฮะทุกคนแวนเฮลซิงนะฮะ โอเคได้อยู่ใช้ได้อยู่
Welcome to Arena of Valor.
มาลุยกันทุกคนดู frame rate กันเองนะครับผมขออนุญาตบวกก่อนนะครับ
Get ready.
ผมไม่ได้ดู frame rate ให้นะครับโอเคเปิด frame rate เปิดเอฟเฟกต์หมอกนะครับ
Prepare to engage.
โอเค up skill เหมือนเดิม ป้อมบนไหมหรือว่าป้อมกลางเดี๋ยวขอดูรูปเกมก่อน โอ้60 เฟรม59 เฟรมเว้ยเฮ้ยเฮ้ย frame rate นิ่งเว้ยเฮ้ย มาสกิลดักดิมาสกิลดัก อยากแตกก็เปิดมาจ้าอยากแตกก็เปิดมา อยากแตกก็เปิดมา โดดมาแล้วนั่นไงเข้าทางว่ะเข้าทางกันเข้าที่เข้าเทียนเข้าทางกลัวที่ไหนล่ะ เอาไม่กลับเหรอ ไม่กลับโอ้โหนิดเดียวอ่ะทุกคน นิดเดียวจริงๆนะ เสียดายเราเวล1นะครับเลยไม่มีแบบ skill 2ใส่เขานะ One just one kill โอ้ฝั่งนู้นได้2แล้วทุกคน ข้างบนนะไปดิ ไปดิ
Beware of the brush.
กำลังไปกำลังไปเพื่อนกำลังไป แตกว่ะ อะไรล่ะโดดอะไรล่ะ โอ้โหนิดเดียว ผมบอกแล้วว่าผมพระเอกนะฮะพระเอกมาจนได้ หมดเวลาจะใช้ตัวแสดงแทนนี่สแตนแมนของลาบานูนก็มาจังหวะนี้ น้องๆเกิดทันหรือเปล่าเพลงนี้
Double kill.
โลเลือดเขาแป๊บนึง เป็นคนที่ชอบโลเลือดเขามากฮะ ตีมันเพื่อนตีมันตีมันตีมัน ตีมันตีมันเอามัน เพื่อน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 คิดตายแล้วเพื่อน เอาดิเอาดิ ไม่เอาผมเลยเว้ย แปลกแต่จริง โอเค
An enemy has been defeated.
กูเลือดมันเด้งขึ้นเฉยๆเลยว่ะทุกคนเอาไถออกมาทำไมเขามีแต่ไถเข้าเป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ยอะไร อะไรล่ะ เอาดิเอาสิเอาเปล่า โดน skill นี้ ปั๊บโอ้โหอีกนิดเดียว บอกแล้วอย่าให้ผมเล่นแวนผมเล่นแวนผมโหดทุกตาทุกคน โอ้ยแตกว่าต้องแตกแล้วจังหวะนี้ไหนๆก็ครึ่งหลอดละต้องแตกแล้วจังหวะนี้ โอ้มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ อาไฮ อาไฮอาไฮ อาไฮสมึกสมิกอาปึกอาปิกอาปัก โอ้ skill ผม stun ไม่อยู่เลยว่ะ เอามันเพื่อนเอามันเพื่อนถึงเราจะเป็นแท้งด้วยกันเราก็ฆ่ามันได้เพื่อนเราก็ฆ่ามันได้เพื่อนสวย สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยเอาให้แตกเลยว่ะ เพื่อนใจเย็นเพื่อนคิดยังไม่เข้าเพื่อนใจเย็น ผมว่าผมอยู่บนเนี่ยแหละ ดวงผมมาบนแล้วทุกคน ดวงผมมาบนครับ แตกว่ะ ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อะไรกันนี้ทำไมมันจะถึกขนาดนี้
Your team has destroyed a
ตายแล้วเสียสละ <laughs> ไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิดนะทุกคน
Been defeated.
อะไรกันนี้อะไรกันนี้ ไปลุยครับผมขึ้นบนเลย ขึ้นบนขึ้นบน
An enemy has been defeated.
ขึ้นบนกันดีกว่า เราได้ป้อมบนแล้วฮะผมว่าเรา มาแล้วว่ะเฮ้ยเพื่อนสองตัวเลยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เพื่อนสองตัวเลยเพื่อน เก็บก่อนมันจะมาเก็บเลือดผมนั่นมันสแกว่ะเฮ้ยทำไมมันอยู่กับที่ล่ะตอนนั้น เอาอะไรเนี่ยเพื่อนอะไรเนี่ยเพื่อนอะไรเนี่ยเพื่อน ไม่เอาอ่ะผมไม่กลัวผมไม่กลัวคุณนะครับก็ผมไม่กลัวคุณนะครับก็ผมไม่กลัวคุณนะครับก็ผมไม่กลัวคุณนะครับ อะไรล่ะครับ ตีเร็วแล้วฮะทุกคนตอนนี้ เราตีเร็วจัดๆ โอเค ฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บ โอ้ฝั่งมันก็ฟาร์มให้มันก็ฟาร์ม โอเคครับผม มาดิมาดิ มาดิ skill วิ่งพร้อม skill วิ่งพร้อม skill วิ่งพร้อมครับ skill วิ่งพร้อม ก็ได้นะครับก็ได้นะครับกับผมอะก็ได้นะครับ skill วิ่งผมพร้อม ลุยอย่างเดียวลุยอย่างเดียว
Your tower has been destroyed.
ลุยอย่างเดียว ลุยอย่างเดียวครับผมลุยอย่างเดียวครับผม โอเคครับผมสวย ทัชดีมากนะทุกคน touch screen ดีมากครับ
Enemy has been defeated.
skill วิ่งผมพร้อมครับ skill วิ่งผมพร้อม skill วิ่งผมพร้อม skill วิ่งผมพร้อม วิ่งผมพร้อมครับผมวิ่งผมพร้อม วิ่งผมพร้อมวิ่งผมพร้อมวิ่งผมพร้อม เลือดผมก็พร้อมวิ่งผมก็พร้อมครับผมอะไรล่ะ อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรนะอีกนิดเดียวว่ะขอแตกว่ะ เฮ้ยไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอเฮ้ยไม่กลับเหรอ บ้านก็อยู่ใกล้บ้านก็อยู่ใกล้ไม่กลับเหรอจ๊ะไม่กลับเหรอจ๊ะไม่กลับเหรอจ๊ะ ไม่กลับเหรอจ๊ะอะไรมันเหรอ มันจนไม่อยากกลับเลยเหรอเฮ้ย มันจนไม่อยากกลับเลยเหรอเฮ้ย เอาปอมนี้แตกนะทุกคน เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ แตกว่ะสวย
Team has destroyed a tower.
ขอนิดนึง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  นิดนึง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 สวย สวยจะสวย ตัวนี้โหดนะตัวนี้โหดผมรู้เลยว่าตัวนี้โหดโหดจะจัด <laughs> อารมณ์เสียอารมณ์เสียโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับกับ vivo y20 รุ่นนี้นะครับเป็นไงบ้างถูกใจมากหรือเปล่าสำหรับ smartphone รุ่นนี้นะครับโดยรวมเราทดสอบมาประมาณ40 นาทีนะครับประมาณ40 นาที30 กว่าๆเกือบ40 นาทีนะครับก็ถือว่าเล่นเกมได้ลื่นมากสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ ROV เท่าที่ผมดูเนี่ย frame rate ดีมากๆใครที่ดูรุ่นนี้เอาไว้แล้วก็นำไปเล่นเกมผมว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทัชดีแล้วก็ลื่นมากๆนะครับในส่วนของอุณหภูมินะครับผมเราทดสอบนะฮะสูงสุดเท่าที่ผมทดสอบ30 กว่าองศาประมาณนี้แล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมจาก 41 ตอนนี้อยู่ที่ 35% นะครับเล่นเกมประมาณครึ่งชั่วโมงกินแบตประมาณ 6% นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ